คอลเลกชันชุดเด็กจากเราภายใต้แบรนด์ Cordy Baby เป็นคอลเลกชันสุดพิเศษที่ออกแบบโดยคุณแม่แฝดสี่เองเลย เราดูแลและใส่ใจทุกรายละเอียดการตัดเย็บอย่างพิถีพิถันเพื่อคุณภาพที่ดีเหมือนให้ลูกเราใส่เองเลยครับผม สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้แล้วที่ Shopee นะครับ คลิกลิงก์ที่ description ข้างล่าง และตามไปอุดหนุนเราและน้องๆกันได้แล้วนะครับ และเจอกันครับผม อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาน้องๆทำกิจกรรม วันนี้ก็คือเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะก็เลยเราก็เลยว่าจะหากิจกรรมให้น้องๆทำระหว่างที่ไม่ได้ไปเรียนนะครับ ก็เลยว่าจะพาวาดรูประบายสี สีที่เราจะใช้ก็จะเป็นสีน้ำนะฮะก็คือเราก็ไปเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์เอาไว้ตั้งแต่หลายวันมาแล้ว ก็จะเป็นการวาดสีน้ำบนกระดาษ ร้อยปอนด์เดี๋ยวจะมาดูกันว่าแบบน้องๆจะทำได้ไหมนะฮะความวุ่นวายตอนนี้มาม่าก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ให้น้องๆได้ทำงานอาร์ตกันเป็นครั้งแรกนะฮะอันนี้มาม่าก็กำลังจะ setting
ว้าวเลยเหรอลูก
setting พื้นที่การทำงานศิลปะให้น้องๆฮะ
ไอ้แบบมันฉีกได้มันไปไหน
พี่อบพี่อบจะวาดรูปเหรอ เอ๊ะจะวาดรูปเหรอคะวาดเป็นเหรอ เป็นเป็นด้วยเหรออ๋อ
เป็ด
อ๋ออ๋อ อ๋อ เอาปีนแล้วอ่ะ เรามีโต๊ะไว้ทำไมกัน
เดี๋ยวมาจะแปะกระดาษก่อนลูกแปะกระดาษก่อนลงก่อนไหม ลงก่อนไหมจ๊ะ จ้าจ้าลงมาจ้า เดี๋ยวจ้าลงมาจ้าลงมาก่อนมาแปะกระดาษให้ก่อนลูก
ให้มาม่าจัดเตรียมพื้นที่ก่อน ทำอะไรพี่ยูทำอะไรลูกพี่ยูทำอะไรคะ อ่าโอเคครับระหว่างนี้เรากำลังให้มาม่าได้ setting พื้นที่กันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าน้องๆจะสามารถทำงานศิลปะกันได้แค่ไหนนะฮะ ดูครับ ผลงานศิลปะชั้นเลิศ
เราระบายข้างตัวเอง
อ่า อายุกำลังฉายแวว ดูครับ แววแรกเลยคือ แววช่างแต่งหน้า <laughs> เริ่มต้นที่หน้าตัวเองก่อนใช่ไหมครับพี่ยู อ่าพี่เอื้อ ทำไงครับอ้าว ฮึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห แนวสะบัดสีแจ็คสันพอลลอบ
ลองสีอื่นด้วยสิลูก มีหลายตั้งหลายสีไหนใช่ไหมจิ้มจิ้มดีแบบ
อ๋ออ๋อโรงเรียนเขาพาทำอย่างนี้ว่ะ โอ้เอเธอร์เป็นแบบ ค่อยๆลงใช่ไหมคะ
ลองไปทีละสี
อ๋อค่อยๆลงทีละสีใช่ไหมคะเอเธอร์ เอาลงทีละสีอะคะอ๋อสีเขียว
แล้วเราก็มาระบายสี
เอ้ยเดี๋ยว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 เราลงในเราลงใน workspace ของตัวเองสิไปลงโต๊ะทำไมล่ะเนี่ยฮะ
อะไร
อ๋อ
อ่า
อ่าพี่โอบไหนพี่โอบครับ พี่โอบรูปอะไรลูก
ไม่วาดรูปวาดรูป
รูปอะไร อ๋อ
อ่ะสีนี้มันเป็นสี ที่
สีออร์แกนิกของพี่โอบนี่ก็เป็นสไตล์แบบ abstract เหมือนกันนะฮะเน้นการผสมผสานหลายๆสี อ่า อ่าอ่าลงอึ๊บ อ่าเฮเธอร์ฮึบ โอ้โห
เอาน้อย
โอ้โห หลายสีเลยเหรอลูก อ๋อ
อันนี้แต่งหน้าเลยแผนแต่งหน้า
เฮ้ยพี่เอื้อพี่เอื้อ
เชื่อเรียนทิมทิมมาเหรอ
เอื้อเป็นแนวไหนลูกเป็นแนวแบบกระเจอะกระเจอะเอาเหรอหือเอื้อทำอะไร <laughs> อันนี้คือหน้าตาศิลปินใช่ไหม เป็นหน้าตาศิลปินเหรอลูกเสร็จยังไม่อยู่ เอาเอาใส่หน้าตัวเองก่อนอีกโอ้ย อืม ในของพี่ยูเป็นตัวอะไรอ่ะ
หมดยังสีที่หมดยังคะ
อ๋อเอา งานแนวแอปแตกเธอไอเธอคือท่าท่าได้มากเลยนะ
แล้วแล้วการทำแล้วผิดทางค่ะ
ก็ทำได้นะแล้วแต่เทคนิคที่เขาก็ใช้ก้านแบบว่าปาดให้แบบเส้นมันแข็งให้ได้สีที่มันแข็งอ๋อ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  แนวสะบัดเหรอพูด
สีแดงหมดเหรอ
โอ้ โอ้สีอบหมดเนาะ
ดูมาทวงสีแดงฉันบอกสีแดงหมดแล้วครับใจเย็น
อ่ะลงเลย อ่ะพี่อบลง อ่ะลงงึม งึมงึมงึม อ๋อ โอ้แววศิลปินโอ้เอา อ๋อ โอ้โอ้โอ้ไอเธอนี่จะเป็นแบบแนว ลายเส้นนะใช้เส้นโอ้ย อายุอายุวาดตัวเองแล้วตอนนี้
ทำไมอ่ะ อยู่เป็นเมคอัพ
<laughs>
<laughs> อยู่ระบายส
อันนี้
อยู่ระบายสล็อต
ศิลปะไม่จำกัดพื้นที่นะฮะไม่จำกัดแค่พื้นที่กระดาษตัวเองฮะลงใส่ชุดตัวเองแล้วเรียบร้อยเขียนเสื้อเหรอลูกพี่ยูจะเขียนเสื้อเหรอเขียนเสื้อมันต้องใช้สีอีกสีนึงมันต้องใช้สีอะคริลิก
อันนี้มันโปสเตอร์ป่ะมันไม่ค่อยอะไรนะ
อ๋อความเละเทะนี้ ความเปรอะนี้เป็นที่ประจักษ์
มาทาเสื้อตัวเอง
อ๋ออันนี้เราเป็นทาเสื้อเหรอลูกโอ้เอา โอ้พลังแห่งสีสันเหรอ อ๋ออ๋ออร่อย สีอร่อยอ๋อ อ๋อเทแล้วเรียบร้อย อ่ะพี่อบเอาผู้กันปาดครับเอาผู้กันปาด ปาดในกระดาษนี่ลูกปาดในกระดาษเนี่ย นะอ้าวปาด
เอามามาเติมสีใครเติมสีวางถาดลงใครเติมสีวางถาดลง
อื ม
เอาวางวางวางตรงนี้ วางให้มาเติมดีเขียวไหมเขียวของอายุยังอยู่เลยเนี่ย
เอาพี่เธอร์ ได้ไหมลูก
เขียวยังยังไม่เห็นใช้สีเขียวเลย
ได้ไหมเออสนุกไหม สนุกเหรอฮะ
จีตา
อ๋อ
จีจีโด
ไหนเราทำเป็นสีอะไรอ่ะอันนี้พี่เธอร์วาดรูปลงวาดรูปลงกระดาษสิลูก
จีโด
ไปสาย <laughs> ไปสาย mix สีนะไอเธอร์เนี่ย
ยังแบบดูใจเย็นกว่าคนอื่น
นิ
สีแดงไม่ได้เติมหรอสีฟ้า
นีนา
เอาอันนี้นั่งทับไปแล้วเอาใช้
ทำอะไรก็เละ
อันนี้เป็นการใช้ตัวเองเป็นผู้กัน
เอาไป ไปอยู่ไประบายสีนี่
ทับกระดาษไปแล้วเรียบร้อยอ๋อเป็นภาพพิมพ์เหรอลูกพิมพ์พิมพ์ด้วยตัวเงินมือแล้วเอา โอ้มันมันเละหมดแล้วลูก
เอามาซ้ำซ้ำซ้ำลงอีก
<laughs> ตอนนี้เราเละสุดแล้วเนี่ยฮะมันไปหมดแล้วล่ะ ไม่เหลือแล้วตอนเนี้ย
แล้วทำแล้วทำไมพี่พี่พี่เอื้อมีสองถาด
ฮะ
เพื่อขโมยใครมา
ไงพี่โอใช้นิ้วนี่ใช้นิ้ว นี่อย่างนี้นี่ โอ้โหของพี่เอื้อนี่ใช้สีได้คุ้มค่ามาก
เก่งมาก
อ่างานเปิดละ
อันนั้นคืออะไรนอนเหรอปะทำ
งานเปิดละอ่าอันนี้นี่เปิดสุดแล้วนี่งานเปิดแล้วนี่ฮะ อ๋อเอาเอา
สีอะไร
อ๋อเอาแจ็คสันพอลล็อก
มาใหม่เหรอไหนเอาสีอะไรใหม่
อ่า
มาไม่
มาใหม่ไม่นะ เติมเหรออ่ะให้เล่นให้เล่นอ่ะเล่น
โอ้ยพวกเธอนี่ใช้สีเท่าไหร่ก็ไม่พอหมดขวดแน่
เอาวางวางวางมาใหม่เออ
อ๋อเอา
มาใหม่แปลว่าเอาใหม่อะภาษาเด็ก คนละคำ
ผลงานเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือมาทำผลงานตัวเองเสร็จแล้วก็มาเก็บผลงานของ ไอยูแล้วนะฮะอ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้คือไม่สนใจผลงานตัวเองแล้ว มาสร้างศิลปะบนตัวป๊าป๊าแล้วตอนนี้ อืมเอาเอา อ่าทุกที่คือศิลปะใช่ไหม ทุกที่คือแคนวาส
ศิลปินคนนั้นเหนื่อยเหรอ
อันนี้ก็สร้างผลงาน แอปแตกมาก ใช้ได้ใช้ได้พี่อบนี้เน้นกระจาย เน้นกระจายนะฮะงานพี่อบ อ่า ล้างพู่กันเอาไม่รู้ล้างหรือว่าทำลายพู่กันนะตอนนี้หัวน่าจะบานหมดแล้วถ้าจิ้มขนาดนี้ เอาเอา
เอาลูกไม่ใช่ส้มตำ
อ่ะพี่เอื้อพี่เอื้อล้างเสร็จยังครับ เออไหนงานพี่เอื้อ งานพี่เอื้อไหน
อันไหนพี่ก็ว่าอันไหน
เออดีดีเอื้อว่าอันไหนครับ อ๋อ ไม่สนใจเลยไหนพี่อบมา present ผลงานตัวเองสิ
Wow.
อะไรนะงานพี่อบเป็นยังไงครับสวยไหม
Wow.
อ๋อพี่อบวาดสวยไหม
Wow.
ว้าวว้าวสวยไหมครับ
Wow. Wow.
ว้าวว้าวอย่างเดียวไม่สวยเหรอ
No.
ไม่สวยเหรอ
No.
no no
โนโน
<laughs> อ๋อ no no คือสวยอยู่ใช่ไหมสวยไหมของพี่อบสวยไหม
No.
no no อ๋อ สรุปสวยไม่สวย อ่ะสรุปสวยไม่สวย
No.
no no โอ้
No.
no no เลยโอ้ สวยสวยสวยอยู่ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค อันไหนมาสัมภาษณ์สิ ในงานของเอเธอร์สวยไหมคะ
ไหนเธอว่าอันไหน
สวยสวยเหรอเอเธอร์วาดอันไหน
อันไหนของไอ้เธอ
ไหนของเอเธอร์อ่ะ อ๋อเอเธอร์ อ๋ออันนี้เหรอ
อ้าว แล้วนี่ใครทำอ่ะ นี่ของใครทำ เธอเธอทำเหรอ
อ๋อ
ใครทำ
ไหน present งานตัวเองหน่อย
เอื้อ
<laughs>
หมดตัว
ของเอเธอร์สวยหรือเปล่าคะสวยไหม
เธอว่ารูปสวยไหมคะ
เอเธอร์วาดสวยไหมฮะ นี่ อันนี้นี่เขาให้มาวาดเขาให้มาวาดใส่กระดาษมาแต่งหน้าตัวเองเฉยเลย ฮะ พี่ยูพี่ยู พี่ยูวาดสวยไหมฮะ เอาเอาเอาป้อนพู่กันกันละ
แล้วนั้นขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะทำไมน่ะ
อ่าอันนี้ เอา อ่าไปมาลุมมาตุ้มแล้วเก็บเลย
อ่ามาเก็บเก็บเก็บ
เก็บแก้วน้ำไปหนูหนูไม่ใช่สีไม่ได้เอาไว้กินลูก พอเลยเก็บแล้วไหน present งานเราสิงานพี่อายุอยู่ไหน
อ่ะเก็บเก็บจานแล้ว
อันไหนของพี่อายุ อันไหนของพี่ยู อันนี้หรือเปล่าอันนี้ของพี่ยูหรือเปล่า ไหนมาสวยไหมสวยไหมของอายุสวยไหม อ๋อเอา อ๋อเอา เป็นไรคะอ๋อมาม่าเก็บแก้วแล้วก็พวกหนูเล่นอะไรไม่รู้อ่ะลูกมันเลอะเทอะเอามาเอาพู่กันมาให้ป๊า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 เก็บพู่กันนะป๊าเก็บนะครับเอามาไอเธอร์มาให้ป๊าป๊ามา เอาเอามาเร็วเอามาให้ป๊าป๊าเก็บเร็ววันอื่นจะได้เล่นใหม่ลูกเอามาให้ป๊าป๊าเก็บมาโอเคเดี๋ยวเรามาชมผลงานของน้องๆแบบเต็มตากันอีกทีหนึ่ง อืม ผลงาน เป็นที่ ลือชาประจักษ์ โอ้ แอฟแตกสุดๆ แอบแตกมากแต่ละคน โอเค การพาทำงานศิลปะแบบว่าครั้งแรก โอเค ก็เป็นประมาณนี้ครับผมวันนี้เราก็จะพยายามหากิจกรรมให้เขาเล่นตามช่วงวัยของเขานะครับ ให้เขาได้แบบลองทำนั่นทำนี่กัน ส่วนหนึ่งให้เขาได้ลองทำกิจกรรมอย่างนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้โรงเรียนนะครับ ที่ทำให้เรารู้ว่าแบบเขามีศักยภาพพอจะทำอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ใครอยากติดตามพวกเราแบบเรียลไทม์ก็ตามได้ที่ ไอ จี ของมาม่าแล้วกันนะฮะ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่าพี่เอเธอร์ bye bye หน่อยลูก bye bye หน่อยค่ะ bye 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 อ่ะพูด bye bye ด้วย bye bye
พูดด้วยค่ะ บ๊ายบาย
อ่า bye bye อ่ะพี่โอบ bye bye สิครับ พี่โอบ bye bye หน่อย bye bye โอ้นอน bye bye พยูน bye bye อ่ะพูดด้วยพูดด้วยพูดด้วย bye bye โอ้เริ่มพูดเป็นกันแล้ว โอ้ bye bye อยู่ก็ bye bye บาย